ว้าว ว้าว เมาส์หลบไป เกมที่ท่านได้รับชมอยู่ตอนนี้นั้น เป็นเกมที่ชื่อว่า ปิดบัญชีแค้นกระบี่โลกัน หรือ Burning Sword Death Sun แต่ว่าเป็นในส่วนของ Demo ทุกคนสามารถได้ Demo จากไหน เกริ่นก่อนไม่เคยเล่นเกมแบบนี้ที่ไหนมาก่อนในชีวิต และนี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิต
ในยุคสมัยซ่งใต้
ว้าว
แผ่นดินระส่ำระสายจากการพ่ายแพ้ต่อราชวงศ์จิน ราชสำนักมุ่งเน้นการเจรจาสงบศึกจนอำนาจทางการทหารอ่อนแอ เปิดโอกาสให้เหล่าสำนักน้อยใหญ่ขยายอำนาจปกครองตัวเองตามหัวเมือง ยุทธภพเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เกาเทียนฉีแห่งสำนักโม่ซื่อ เป็นผู้ครองอำนาจสูงสุดไม่มีผู้ใดกล้าต่อกร
เพราะว่าเขาอยู่สูงไง ปิดบัญชีแค้นกระบี่โลกัน เฮ้ย ตื่นเต้นอะ แบบไม่เคยคิดจะเล่นเกมแนวนี้มาก่อน เพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่เก่งเกมแนวนี้มากๆ ว่าไงพ่อหนุ่ม
เจ้าเป็นใคร คงให้เจ้าเข้าไปไม่ได้ กลับไปซะ
ทำไมอ่ะ นี่แน่ฟาดแม่ง คิดจะมาห้ามเขาเลย ยี่ไป จะไปอ่ะ จะไปอ่ะ you know ขอไปหน่อยครับ เรา อุ๊ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เอ้ย มันเห็นนะ ไม่ได้แอบนะ ดูดลมปราณเอาอะ ฝึกอีกแล้ว <laughs> เมื่อศัตรู ศัตรู สูญเสียการป้องกัน จะแสดงเส้นลมปราณขึ้นมา โดยกดปุ่ม B จะเป็นการใช้วิชาดูดลมปราณดูดกลืนจุดลมปราณสีฟ้า จะทำการฟื้นฟูเส้นลมปราณและจุดลมปราณสีส้ม จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิต ปุ่ม B อยู่ตรงไหนอะ โอเค <laughs> อ้าว ลอง ลองดูไม่เสียหาย พี่ เออ สวัสดี จอมอยู่
เจ้าผ่านยามาได้อย่างไร
ฆ่ามันไงปะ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 
ผู้บุกรุก
ใครบุกลุกกัน
อย่าขวางทางข้า
เฮ้ย แล้วดูดมาไง เฮ้ย ช้า แป๊บนึง ไอ้นี่ หมอนี่มันเป็นใคร ปับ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 ห้าครั้งได้ยัง แกมันก็แค่นั้นแหละ เฮ้ย มีสามคนได้ยังไงวะ ได้หนึ่งโดนสองและ B มาโอ้ยยา เอ้ยไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม เฮ้ยชุบหนึ่งและโดนหนึ่งและเอ้ยมาอีกแล้วหนึ่งและโดน ดูพลังลมปาน
ตายซะ
ตายซะ เฮ้ย เฮ้ย ตายให้หมด เหมือนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ดังเมะ เฮ้ย
เข้ามาเลย
เข้ามาเลย เข้ามา เฮ้ยแป๊บนึง มองไม่เห็นสองสามสี่และปบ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 และกด B กด B ดูดมา แล้วเมื่อกี้อะไรนะให้กด X ค้างแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้ปุ่มอื่นฉันไม่กดแล้วว่ะแป๊บนึงเอ้ยไอ้ตัวนี้เป็น อะไร กดค้างก่อน ฟืบ เอ้ย กด B ดูลมปานและปุ๊บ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 ดูลมปานคุยดูอะไรอ่ะ นี่ทำยังไงวะ สองสามสี่ ดูลมปาน อ๋อมันมัน dash ได้ปะจำไม่ได้แล้ว dash กดละ เมื่อหลอดลมปานพลัง
ข้ายังไม่ได้ออกแรงด้วยซ้
อัคคีข้ายังไม่ได้ออกแรงแล้วโหโคตรเหนื่อยเลยตอนนี้ <laughs> ยังได้อยู่นะ ข้ายังไม่ได้ออกแรงด้วยซ้ำ เมื่อหลอดลมปานอัคคีเต็มกดค้างทำไปแล้ว ขอชมวิวหน่อยได้ไหม ตกไปตกไปไม่ได้ไม่อนุญาตให้ตกไอ้ ไปกันต่อ ชอบกดท่านี้เว้ยกด B เฮีย สนุกอะ <laughs> ถ้ามันตายมันคงไม่สนุกเอ้ย มีโล่แล้วไงมีโล่แล้วไงแต่อะไรเอ่ย วิทยายุทธ วิทยายุทธสามารถใช้งานได้โดยการกด แอล บี ค้างไว้ แอล บี ค้างไว้ ตามด้วย Y โดยวิทยายุทธแต่ละท่าจะมีความสามารถพิเศษเฉพาะวิชา กด แอล บี ค้างไว้บวก Y เอ๊ะ เริ่มงงแล้วเพื่อทำความเสียหายมหาศาลให้กับโล่จำไว้มหาศาลรวมถึงการป้องกันของศัตรู โอเคครับ กดโอเคลองลองก่อนลองก่อนเอ้ย
ระวัง
อันไหนวะ กดผิดวะ
ฝ่ามือมารอัคคี
ฝ่ามืออะไรละมาอย่าพึ่งมานาทีแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยยกไปเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ แป๊บนึงอุ้ยระวังอะไรวะ แป๊บนึงดิแป๊บนึง อืมมันประมาณไหนวะเฮ้ยข้าจะตายแล้วเว้ยหมอนี่แป๊บนึงเออข้ามันชนะแล้ว
ข้าชนะมันได้แล้ว ข้าคือจอมยุทธอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งได้แค่แถวหน้าดิเฮ้ยข้าโดนกระจอกกระจ่อยนี่ไม่ได้นะเว้ย
ข้าชนะมันได้แล้ว ข้าคือจอมยุทธอันดับหนึ่ง
เอาใหม่ คือตอนเราไปเล่นที่งานเราก็ตายกับอีตัวเนี้ยแหละ เมื่อกี้ แอล บี แล้วกด Y แอล บี อยู่ไหนวะแป๊บนึง โอเคเจอ แอล บี แล้วเมื่อกี้กดผิด ขออภัย แอล บีอืมฝ่ามือมานะคีไง
ฝ่ามือมารอัคคี
แค่กดปุ่มผิด แค่นั้น ลงไปข้างล่างเลยได้ปะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ Y เฮ้ยแป๊บนึง กด B มาด้วย เอ้ยจ้า มันใช่เอ้ย ไอหมอนี่ เฮ้ย ขอโทษ มันเป็นอะไรวะ มันทำไมกด B มาดิ
ข้ายังไม่ได้ออกแรงด้วยซ้ำ
โห ตายไปหนึ่งรอบ ยังหาว่าไม่ได้ออกแรง เหลือจะเชื่อจางอี้เซียน เราไปกันต่อ
พิษของเกาเทียนฉีทำให้ข้าไม่สามารถใช้พลังลมปราณได้เลย
ทำไมล่ะ ธาตุไฟเข้าแทรก อ่าขออภัยอ่านไม่ทัน อะไรสักอย่างหนึ่งอะประมาณแป๊บนึงเมื่อกี้ ไปดีกว่า เราต้นไผ่ ข้าขอฟันเจ้าได้หรือไม่ ไม่อนุญาต เพราะต้นไผ่เป็นอาหารของแพนด้า อะไรของข้าวะ อย่าเพิ่งเมาหัวนะทุกคน เอ้ย แอล บี นะ แอล บี แล้ว Y เอาวะ พร้อมแล้ว แอล บี แอล บี แล้ว Y แป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ย
ฝ่ามือมารอัคคี
ผ่ามือมาคืนเฮ้ย แป๊บนึงไอหมอนี่ ใครอะแกเป็นใคร สาม สี่ แล้วก็ปุ๊บ หนึ่ง สอง แล้วโดน โดนแล้วเจ็บ หนึ่ง สอง และ อะไรวะ ระวังอะไรเล่า เฮ้ย แป๊บนึง เออ หืม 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 เอ้ย หืม มาเอ้ย มันกระโดดมาทำไมวะ งงนะ หล่นมาจากฟ้า เอ้ย กระโดน กระโดนคืออะไรวะ เอ้ย ไม่โดนใครเลย ไม่โดนใครเลย ได้อยู่ ได้อยู่ปะ ได้อยู่ปะ ดูดพลัง แล้วฟื้นฟูเลือด เอ้ย เฮ้ย มันกระโดดหลบ ข้าก็กระโดดไป แล้วกด บี มา ตาย ใคร ใครตายวะ มันหรือข้าวะ อื้อหือ ใครมันหล่อยหลัง แก แป๊บนึง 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 ไป เออ กด บี มา ยังไม่ตายอีกเหรอวะ เอ้ย แป๊บนึง ฟุบ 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 เอ้ย
ตายซะ
โอ้ อะไรอะ ตายซะ ฉันจะตายอยู่แล้ว ฉันจะตายอยู่แล้ว ฉันจะไปได้ไกลขนาดไหน ไป ได้ไกลแค่ไหน กัน
ข้าต้องกลับไปที่บ้านเพื่อหาวิธีถอนพิษ
ทางนี้ใช่ไหมล่ะ ขอแค่ ขอแค่บอกมา ใช่ โอเค จางอี้เซียนกำลังกลับบ้านเพื่อไปถอนพิษ ซึ่งบ้านของเจ้านั้น อยู่ที่ โอเค เมื่อเห็นกำแพงที่เป็นแนวนอน กด อาร์ ที เพื่อเข้าใกล้กำแพง เพื่อวิ่งไต่กำแพง อาร์ ที ทุกคนครับ ขอทริคในการจำ อาร์ บี กับ อาร์ ที อะ ไอตัว B ไอตัว T ข้างหลังมันแบบ มัน มันยากอะ เอ้ย อะไรอะ ปัดป้องแล้วโจม โจมตีสวนกลับ แอล บี ในจังหวะก่อนที่การโจมตีของศัตรูจะถึงตัวเพื่อตั้งรับการโจมตี จางอี้เซียนสามารถสัมผัสได้ถึงอันตรายรอบๆตัว ศัตรูที่โจมตีเข้ามาสามารถแล้วไปจ้ะ ศัตรูที่โจมตีเข้ามา พร้อมแสงสีทอง พร้อมแสงสีทอง สื่อถึงการโจมตีที่รุนแรง ถ้าจางอี้เซียนตั้งรับสำเร็จ จางอี้เซียนจะปัดป้อง และโจมตีนั้นออกไปแทน เปิดโอกาสให้โจมตีสวนกลับ จงจำไว้ว่า การโจมตีของศัตรูที่มีแสงสีแดง นั้นเป็นการโจมตีที่ไม่สามารถป้องกันได้ ต้องหลบให้พ้นเท่านั้น เอ่อ อาร์ บี ค้างเพื่อป้องกัน กดปุ่ม X หลังจากปัดป้อง เอาละ ปุ่มเริ่มเยอะแล้วทุกคน มา มันแสดงว่ามันจะมาแถวๆนี้เหรอ อาร์ บี แล้วก็กด X อาร์ บี แล้วค่อย X อ่ะ ประมาณนี้แหละอ่ะ อุ้ย ได้หิวเลือดด้วย ก่อนอื่นเลย เมื่อเห็นกำแพงปุ๊บให้กด อาร์ ที อาร์ ที เฮ้ย เกือบแล้วกู เอาวะ อ่า ตัวนั้นคืออะไรครับ อาร์ ที นะ R เศร้าวะ แต่ก็
เข้ามาเลย
ฟุบ
แหลกไปซะ
ลืม ลืมไปหนึ่ง ฟุย อ๋อ ก็ดีนะ เฮ้ย หลบก่อนดิ
ตายซะเถอะ
แป๊บนึงครับผมพี่ กดค้าง เอ้ยแป๊บนึงจุ๊บ
จงแหลกไปซะ โอ้
ข้าชนะมันได้แล้วข้าคือจอมยุทธอันดับหนึ่ง
กำลังเรียนรู้อยู่ หัวเราะย่อ หัวเราะย่อข่าววะ อาร์ ที ก่อน อาร์ ที เพื่อเตรียมพร้อม ปับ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  จางอี้เซียน เจ้าคิดว่าตัวนั้นเป็นอย่างไรเล่า มันโจมตีหนัก ถ้ามันท่องว่าระวัง ทุกคนอย่าเพิ่งไอ้นี่นะ ข้ากำลังเรียนรู้ ถ้าการเรียนรู้ในการใช้ controller มันไม่เพียงพอ รอบหน้าเดี๋ยวค่อยไปเล่นคีย์บอร์ด โอเคป่ะ เอ้ย ชุบหนึ่งสองสาม สี่ แป๊บนึง เอ้ยเอ้ย ขอบี้หน่อย ซุปโอ้ย โอ้ย เฮ้ย แป๊บนึงดิขอกดค้างก่อนได้ป่าวะ เอ้ย ไอ้มันใกล้เกินอ่ะ เอ้ย มันใกล้เกิน แป๊บนึง แป๊บนึงดิ แหลกอะไรล่ะวะ กดค้างก่อน กดค้าง ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ว หนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบเฮ้ยหลบแล้วนะเว้ยปัดเป่าอะไรวะ อี๋ มันจะใช้พลังอีกเยอะไหม เอ้ยเฮ้ยชุบลุกหนึ่งแหลกอุ้ยชุบ เฮ้ยพี่พี่พี่เห็นไหมน่ะว่าโอ้ยเมาส์มัน เมาส์มันโอ้ยขอขอไปหน่อยได้ไหมอ่ะมันกดไม่ออกอ่ะสองสามสี่ห้า
ระวัง
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนแพรรี่ได้ว่ะ เฮ้ยขอกดอะไรสักอย่างหนึ่งหน่อยได้ป่ะ สองอย่าเพิ่งกวนได้เปล่า โอ้ยแป๊บนึงนะ ทุกคนคงแบบเหนื่อยกับแบบฉันอะสองสามสี่เฮ้ยไอ้นี่ต้องกดไอ้นี่ เฮ้ยพลังอะไรวะ
ฝ่ามือมารอัคคี
ฝ่ามือผัดอัคคี สาม สี่
ระวัง
เอ้ยเออเฮ้ยเอาว่ะเมื่อกี้ได้อยู่นะกดอะไรอีก
ข้ายังไม่ได้ออกแรงด้วยซ้ำ
ใครใคร ข้ายังไม่ได้ออกแรง เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเฮ้ยแล้วไปทางไหนต่อเอ่ย แขนเป็นไรอะแขนเป็นฟอเอ้ยไม่ใช่ มันก็ต้องมีแบบ ในระหว่างที่อยู่บนอากาศกดปุ่ม A เพื่อทำการลอย ฉันเพิ่งได้ลอยเหรอวะ อ๋อลอยนานแล้วปุ๊บอ๋อ อ๋อชาเฮ้ยใช่ปะเฮ้ย เอาอีกแยะ โอเค อาร์ บี กด X ปุ๊บปัดป้องปัดป้องเป่า เอ้ยไม่อยากไปรีตรงนู้นนะเว้ย เดินเดินช้าๆเดินเท่ๆเก็บดาบ ทำไมมีสองคนนะทำไมตัวใหญ่จังเลยอะ เอาวะ อย่างน้อยก็แค่เล่นใหม่ สวัสดี เอ้ยเข้าคัสซีนเหรอ เฮ้ย โอ้โห วิชามารพิโรธเอาละ โห เมื่อหลอดความโกรธเต็มสามารถใช้วิชามารพิโรธโดยการกด L กับ อาร์ ที กดไม่ใช่ลงไปในระหว่างที่วิชานี้ทำงานจางอี้เซียนจะทำการโคจรลมปราณอัคคีสถิตโดยทันทีทำให้การโจมตีทุกกระบวนท่าออกมาเป็นอัคคีกัมมนาททะลุการป้องกันของศัตรูที่อ่อนแอขโมยพลังชีวิตจากศัตรูอีกด้วย หลอดความโกรธ จางอี้เซียนเพ่งสมาธิรวบรวมความโกรธได้จากการโจมตีตั้งรับปัดป้อง ศัตรู การป้องกันเว้นวรรคไม่ได้ดีเลย จะเป็นการหมายหมายถึงฉันนะอ่านไม่ได้ดีเลยจะเป็นการใช้ความหลอดความโกรธที่สะสมมาหากป้องกันตอนที่หลอดความโกรธหมดจางอี้เซียนจะเข้าสู่สถานะสูญเสียป้องกันชั่วขณะ แป๊บนึงดีขอดูก่อนได้ไหม หลอดอ๋อหลอดนั้นเต็มอ๋อหลอดกลมๆเอาวะพอกดปุ๊บแล้วก็บวกมันเลยนะโอเค ปุ๊บ ปับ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 เฮ้ยชุบกด บี เฮ้ยขอเห็นหน้าใครสักคนหน่อยดิวะ
ไปฝึกมาใหม่
ไอ้ไอ้ทำไมอะใหม่ทำไมล่ะ ขอขอขอ พลังปัดป้องเป่า เอ้ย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 หลบหลบดิหลบโอ้ยยับเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปับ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 อื้อหืออื้อหือ หลบไปหลบ
ข้ายังไม่ได้ออกแรงด้วยซ้ำ
ข้ายังไม่ได้ออกแรงด้วยซ้ำขอขอขอบีด้วยขอบีด้วยครับ ถือว่าไงจงจำไว้ว่าการโจมตีที่มีแสงสีแดงเป็นการโจมตีที่ไม่สามารถป้องกันได้ ต้องหลบให้พ้นเท่านั้น โอ้มาจากทางไหนอันนี้ มาจากทางนั้นนะ หรือเปล่า มาจากทางนี้ดิ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ได้ที่แปลว่า ไม่น่าใช่อะใช่ไหมอ่า แล้วก็กด ปับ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  เอ กดสามขีดเพื่อดูกระบวนวิชาเพื่อย้อนดูเนื้อหาเก่าที่ได้เรียนรู้ไปแล้ว กระบวนวิชา อืม เยอะเลยที่เรียนรู้ มันก็เหมือนเวลาคุณครูสอนในห้องอะทุกคนแบบ เขาก็สอนเต็มที่แต่เรารับรู้ได้แค่ เท่าที่ทำทำไหว นะเท่าที่ทำไหว โอเค แล้วอย่างไรต่อครับอันนี้เดินข้ามมาจากทางนั้นทุกคนอย่าเพิ่งเมาหัวนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งกล้องตั้งอะไรเลยอันนี้คือทางไปต่อ
อาจารย์หลี่ใช้งานข้าอยู่ตลอด การออกไปหาของป่าก็เป็นการผจญภัยที่ดี
ใช่ไหมไปฟาร์มไหม แล้วระหว่างที่อยู่บนอากาศกดปุ่ม A เพื่อให้ทำการลอย กด A ค้างหรือเปล่า ไหนอุ้ยเชี่ย <coughs> เฮ้ยอีกมันต้องยังไงอะ ลอยแล้วนะลอยไม่เพียงพอเหรอเอาใหม่ ฟึบ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเพราะว่าเล่นกันมาประมาณ โดยประมาณนี้คือครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะทำการตัดต่อรีบโพสต์เพื่อที่อยากจะให้ทุกคนที่ได้มีโอกาสดูคลิปนี้ค่ะ ได้ไปร่วมทำกิจกรรมหรือใครที่ว่างจริงๆเนี่ยวันยังมีโอกาสวันนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ ในการไปที่งาน Thailand International Game Showcase เพื่อที่จะ รับคีย์ Steam ของเกม Burning Sword Death Sun นะคะ งานจัดที่ไอคอนสยาม ชั้น เจ็ด ทุกคนสามารถมาเจอกันได้ มีเกมของทีมผู้พัฒนาไทย สามสิบ บูธเลย นอกจากนี้ก็ยังจะมีกิจกรรมอื่นๆที่ทางรายการเขาจัดขึ้นมา หรือทุกคนสามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook Thailand International Game Showcase สองพันยี่สิบ สี่ ทุกคนก็สามารถไปเล่นเกมของพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวไทยกันได้ แล้วก็มีบูธเกมจากต่างประเทศ ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วย อิฉันและจางอี้เซียนขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่รอบหน้า จะฝึกปรือฝีมือ ไม่ให้คนดูปวดหัว ไม่สัญญานะคะ ไปแล้ว บาย ระหว่างรอโหลดนะก็ เกมนี้นะคะ เปิดให้เล่น demo ที่งาน Thailand International Game Showcase สองพันยี่สิบสี่ ชึบ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ไปกด Wishlist บน Steam เรียบร้อยแล้ว สามารถเอาโชว์ให้ทางพี่ๆที่อยู่บูธในงาน ก็จะสามารถรับ Key Steam ในส่วนของ Demo ไปเล่นได้ ซึ่งตัวเกมที่กำลังมาให้ดูตรงนี้นั้น อยู่ในส่วนของ Work in Progress ค่ะ ก็คือเหมือนเป็น Alpha Demo Version นั่นเอง เอาล่ะ ต่อไป ทุกคนคิดว่าเราจะรอดปะ กระบวนท่ากระบี่โลกัน กดปุ่ม X ค้างไว้ระหว่างกระบวนท่าที่ห้า เอาวะ กระบวนท่าที่ห้า ขณะที่มีแสงสีแดงกระพริบ กระพริบนะ และทำการปล่อยปุ่ม X เพื่อใช้งานกระบวนท่ากระบี่โลกัน เพื่อฟาดฟันศัตรูต่อเนื่องอย่างรวดเร็วสามครั้ง เมื่อจบกระบวนท่าสามารถกด Y ต่อได้ หากกดได้ถูกต้องจะโจมตีอย่างรุนแรงเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการปิดกระบวนท่าอย่างสมบูรณ์ ก็คือ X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  กด X ค้าง ขณะกระพริบ What's up หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไหนวะ เอา ช้าอยู่ใหญ่ เอา ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยยะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วอะไรวะ เฮ้ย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  แล้วแต่ไม่ถูกนะ ถูกปะวะ ไม่เหมือนไม่ถูกนะ เฮ้ย กล้องหมุนไวมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ กระพริบตอนไหนวะ ไม่รอดแล้ว ไม่ได้ไปไหนแล้ว เอาใหม่ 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 โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ค้างไป โอ้โห ไม่ใช่เพลงกระบี่โลกันละเออเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ อ๋อ ค้างตอนเมื่อกี้หรือเปล่า ฟึบ แล้วก็ X
กระบี่โลกัน
โอ้ยจ้า เอาว่ะ เมื่อกี้คือถูกแล้ว ถูกแล้ว ต่อไป ท่า กระบวนท่าวายุคลุ้มคลั่งนะ ในระหว่างการโจมตีกระบวนท่าที่ห้า ณ เวลาที่มีแสงกระพริบ แสงสีแดงกระพริบอยู่ตรงไหนวะ ให้ทำการกด Y เพื่อเป็นการใช้กระบวนท่าวายุคลุ้มคลั่ง ในจังหวะที่กระบี่ฟาดฟันใส่ศัตรู กระบวนท่านี้จะเติมลมปราณอัคคีได้อย่างรวดเร็ว ขึ้นอยู่กับจำนวนการโจมตีของกระบวนท่าที่โดนศัตรู อ่ะ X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  แล้วก็ พอกระพริบ ไข่กระพริบอะอืม ขออภัย อย่าเพิ่งค่าย เราต้องแบบว่า เอ้ย ไป หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ เอ้ย ได้แล้วว่ะ นี่ง่าย สอง สาม สี่ ปั๊ม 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 โอ้ย ใช้ท่านี้ยังง่ายกว่าท่าเมื่อกี้อีกอะ ต่อไปกระบวนท่าอัคคีกัมปนาท กดปุ่มโจมตีเฉียบคมหลังโจมตีทันที เพื่อฮะ เพื่อเปลี่ยนโจมตีเฉียบคม คม เป็นกระบวนท่าอัคคีกัมปนาท หากกดได้ถูกต้องกระบวนท่านี้ cancel animation ของการโจมตีก่อนหน้า โจมตีครั้งถัดไปอย่างรวดเร็ว และทำให้การโจมตีครั้งต่อไปออกมาเป็นไฟ กระบวนการท่านี้สามารถทำได้อย่างต่อเนื่องจากการฝึกฝน เพื่อโจมตีให้ถึงกระบวนท่าที่ห้าได้อย่างรวดเร็ว กด X พอ X ปุ๊บ จังหวะที่โจมตีโดนให้กด Y แล้วก็กด X แล้วก็โจมตีแล้วกด Y เอ้ยเอามา กด X ปุ๊บ กด Y ดิ ได้ปะวะ เอาใหม่ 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 โทษ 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 ลี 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 กด X โดนปุ๊บ กด Y X ปุ๊บ กด Y แล้วไงอ่ะ ไม่ทันอ่านอ่ะ พี่ครับ กด X กด X ปุ๊บ พอโดนปุ๊บ ให้กด Y กด X ปุ๊บ ให้กด Y แล้ว เอาใหม่ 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 X จังหวะที่โจมตีโดน กด Y เลย โอเค X ปุ๊บ จุ๊บ ปุ๊บ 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 ไหน ใช่เว้ย ใช่ มันใช่ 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 เค เค เอาละ กด X ปุ๊บ ตีโดน กด X ปุ๊บ ตีโดน กด X เอ้ย กระบวนท่าเหล่านี้นั้น จำได้อยู่อันเดียว ลมปราณอัคคีสถิตหนึ่งทับสามหลอดลมปราณอัคคี เก็บสะสมลมปราณอัคคีสถิต โดยใช้กระบวนท่าวายุคลุ้มคลั่งหรือกระบวนท่าอัคคีกัมปนาทจนเต็มหลอด หลอดสีแดงละ ฟึบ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  เออ ให้มันเต็มหลอดก่อนแหม อันนี้แหละ พึบ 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 ปุ๊บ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  พึบ พึบ ไม่เห็นเต็มเลยวะ พึบ กด X ตีโดน กด X มาตีโดน กด X มาตีโดน กด X มาตีโดน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เออ เต็มแล้วครับ ยังเต็มไม่พอ เอ้ย เอ้ย เมื่อไหร่จะตีมาว่าอยากลองกดปุ่มอื่นบ้างอะ เล็งเป้าหมาย ปุ๊บ เฮ้ย เอ้ย อย่างนี้ก็ ก็เหมือนจะดีนะ อา ที อา ที คือหลบหลีก ปุ๊บ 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 โอ้โห ไม่ได้เล่นเดโมแล้ว ทั้งวัน เต็มยังอะหลอดอะ โอเค เต็มแล้ว ลมปราณอัคคีสถิตสองทับสาม จุดไฟที่ดาบ กดปุ่ม X ค้างไว้ที่กระบวนท่าใดก็ได้แล้วปล่อย ถ้าหลอดลมปราณอัคคีเต็มและโจมตีโดยศัตรูดาบจะลุกเป็นไฟ และเริ่มดูดกลืนพลังจากหลอดลมปราณอัคคีอย่างช้าๆ เราก็จะ ไอ้ แน่ โอ้ยใช่อ่ะ กด X ค้างไว้ จุดไฟที่ดาบ อืม โอ้ยจ่อ เอา สาจะสู้ต่อซะหน่อย สู้ต่อสู้ ลมปราณอัคคีสถิตสามทับสาม ยืดระยะเวลาลมปราณอัคคี หลังจากจุดไฟที่ดาบ จางอี้เซียนจะเข้าสู่สถานะลมปราณ ลมแบบรอเรือ อัคคีสถิต การโจมตีทำให้ลมปราณอัคคีสถิตค่อยๆมอดดับลง ในระหว่างโคจรลมปราณอัคคีสถิต การโจมตีของจางอี้เซียนจะทะลุการป้องกันของศัตรูที่อ่อนแอ และจะทำให้จางอี้เซียนสามารถปัดป้องการโจมตีระยะประชิดได้ ฟื้นฟูหลอดลมปราณอัคคีด้วยอัคคีกัมปนาทหรือวายุคุ้มคลั่งเพื่อให้ลมปราณอัคคีสถิตโคจรได้นานขึ้น เออเฮะ อ่า หาไปเรื่อยฉันอะ เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วโอ้โห เฮ้ย แล้วก็แล้วก็เฮ้ยแป๊บนึง x y x แล้วก็ y x แล้วก็ y ไม่ได้เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วโอ้โหเล่นได้ทั้งวันนะคะเนี่ย ปบ ปบ ปบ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  ตัว X ก็โดนตัว X ก็โดนตัว X แต่มันก็มีวันหมดเหรอ เอาวะ คุณได้เรียนรู้วิชาต่างๆเหล่านี้ถามว่าได้ไปใช้ไหม